ในลำดับต่อนี้ไปพวกเราท่านทั้งหลายให้พากันตั้งจิตตั้งใจฟังพระธรรมมเทศนานั่นเป็นธรรมคำสังสอนขององค์สมเด็จพระชิณนนวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัทอุบาสกุบาสิกาศรัทธาทั้งหลาย ทั้งขรนัดแลบรรพชิตที่นั่งประร้อมกันอยู่ณสถานทีน่นี้การแสดงธรรมในวันนี้จะแสดงเรื่องความงามสามอย่างคืองามในเบื้องต้นงามในทมกลางงามในที่สุดเรียกว่าอาทิกัลยานังมัดเชกกลยานังปริโยสานกลยานังทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าความงามเป็นเครื่องประดับที่สวยสดงดงามของมนุษย์ทั้งหลายถ้าหากว่าง,งามทั้งร่างกายรูปพันสันฐานอันสวยสดงดงามที่โลกเขากล่าวว่าร่างกายของมนุษย์ทั้งหญิงและทั้งชายงามสง่าก็ดีงามรูปทรงก็ดีงามผิวกายนั่นก็ดีเรียกว่าความงามทั้งภายนอก หากเราไม่มีความงามถึงภายในแล้วมีแต่งามภายนอกแล้วก็จะไม่เป็นของที่น่าดูน่าชมอะไรน,น,นักหนาเหตุฉะนั้นทำไมจึงกล่าวว่าอย่างนั้นคนเราถ้าไม่เข้าใจและไม่มีศีลมีธรรมไม่มีศีลาจารวัตไม่มีมรรยาท การเดินไปก็ดีนั่งลงก็ดีนอนก็ดียืนอยู่ที่ไหนก็ดีพูดจาป่าไสนั่นก็ดีหากไม่มีขอบเขตและไม่มีสามันระยาดอันใดแล้วมีศีลาจารวัตเป็นเครื่องประดับประดาตนเองแล้วก็หางามที่ไหน เหตุฉะนั้นในข้อต้นเรียกว่างามในศินหากบุคคลเราเป็นคนมีศินตั้งอยู่ในศินหาก็ดีตามกำลังสติปัญญาของตนเองจะรักษาได้อยู่ในสินแปก็ดีสินสองยี่สิบเจดข้อของพิกษุผู้มุ่งปฏิบัตินั้นก็ดีในสินทั้งหลายเหล่านี้เพราะสินเป็นเครื่องระง,งับ ความโกรธเอาไว้จึงจะทำให้เรางามได้เหตุฉะนั้นศีลน,นี่แหละเป็นเครื่องประดับของมนุษย์ในข้อตนจะทำให้บุคคลมีความสวยสดงดงามอย่างหนึ่งศีลตัวที่หนึ่งเรียกว่าปานาอิปตาเวรมนีหากบุคคลเป็นจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ทุบตีฆ่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีเมตตาตั้งอยู่ในเมตตาแก่สัตว์ทั้งหลายคนที่มีเมตตาก็น่ายิ้มแย้มแจ่มใสเชื่อมชื่นเบ,บิกบานหากบุคคลมองหน้ามองตาก็ดีแล้วก็น่าดูน่าชมในชิ้นข้อที่หนึ่งในชิ้นข้อที่สองก็ทีอันทินนาธนาเวรมณีการบุคคลไม่รักซกจกหาบรักสิ่งของของบุคคลผู้ใดแล้ว ็นคนที่นั่งอยู่เช่มชืนเบิกบานนี่อีกอย่างหนึ่งไม่เกรงกลัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเท่าไหร่คนลอยพันคนก็ดีมาหาก็ย่อมไม่หวาดหวั่นไม่สะดุง้งไม่วิปฏิสานอันใดเพราะตนเองเป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลน,นี่อย่างหนึ่งกามเมสุมิสาจาราเวรมณีการไม่ล่วงเกินสามีภรรยาของบุคคลใด ไม่ยำยีจิตใจใครแต่อยู่ที่ไหนบ้านของใครหรือพบภรรยาสามีของบุคคลใดก็ไม่หลวงเกินก็เป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ในมีสติมีสัมปัญญยะมีความรู้ตัวอยู่ไม่หลวงเกินบาปอันนี้ลงศินอันนี้นี่อันนี้ มุสาวาดาเวรมณีการไม่กล่าวมุสาวาตคำเท็จโกหกแก่บ,บุคคลผู้ใดตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตพูดจาปาศัยตรงไปตรงมาอย่างนี้แนีพูดจาปาศัยกับบุคคลผู้ใดก็ดีก็ยิมย่อมมีความซื่อสัตย์สุจริตการพูดจาปาศัยมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นวาจาที่มัน่บบคนคงบุคคลใดได้ยินได้ฟัง มาจาที่ซื่อสัตยจุจริตนี้ก็เป็นคนที่เชื่อถือคำพูดของบุคคลนั้นนี่อย่างหนึ่งเมื่อจะไปพูดจาปาาัสอยู่ประเทศใดเมืองใดแห่งหนตมลใดบ้านใดก็ดีกับบุคคลผู้ใดก็ดีแล้วคนย่อมเชื่อถือคำพูดของบุคคลน,นั้นว่าเป็นสัตวจจะเป็นความจริง จิงกาเป็นภาษิตวา่าสัจจังเวอมาตาวาจาคำสัตว์นั่นแลยเป็นวาจาที่ไม่ตายเป็นวาจาที่มั่นคงหากบุคคลได้กล่าวไว้แล้วจะล่วงรับดับไปคนอื่นเขาก็ยังสรรเสริญอยู่ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีความซื่อสัตย์ชุจริตพุจาปศาัยตรงไปตรงมานี่เป็นเครื่องยืนยันอย่างนี้นั่นก็เป็นเครื่องประดับของมนุษย์อันที่ดีเรียกว่าศีล ราเมรยรยะมัชฌะประมาณดัทานาเวรมนีการบุคคลในกินเหล้าเมาสุยะสุลาคันชายาฟินแคบเฮโรอีนผงขาวอันใดเป็นของที่มึนเมาเป็นฐานเ่งประมาณเป็นคนมีสติดีอย่างนี้เป็นคนมีสัมปชัญญะความรู้ตัวดีหากบุคคลตั้งอยู่ในศีลทั้ง ห้าข้อนี้เรียกว่าเบญจศิน,นบุคคลตั้งอยู่ในสินนี่แหละมันนำความสุขมาให้อย่างหนึ่งหากบุคคลได้รักษาศินขึ้นไปถึงศิลแปดก็ดีเป็นศินของพรมาจาร,รย์หรือสินสิบ เน227ข้อของภิกษุนั้นก็ดีตามสติกำลังของผู้ที่รักษาได้พระเป็นเครื่องระงับความโกรธเอาไว้สินทั้งหลายเอราฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายหากพากันตั้งอยู่ในสินนมไว้เป็นเครื่องประดับของมนุษย์เหมือนกับของที่ประดับสวยสดงดงามอย่างหนึ่งคนจะงามได้ พออาศัยซึ่งไม่มีความโกรธความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นผู้มีเมตตาซึ่งกันและกันนั่นแหละจึงหน้าช่ำชื่นเบิกบานแจ่มใสไปแห่งหนตําตำบลใดก็ดีเป็นเครื่องประดับอย่างนี้แหละคนมีศินไปอยู่ที่ไหนอยู่บ้านของใครประเทศใดเมืองใดก็าตามจะไม่เบียดเบียนใครไม่ทุบตีใครฆ่าฟันรันแทงบุคคลผู้ใด,ดอย่างนี้ ไม่ทาให้เสียหายอยู่ที่โน่นที่นี่เป็นคนที่รักษาตนเองเรียกว่าเป็นกายปกติทังด้านการพูดจาปาไสกับหมู่กับฝูงก็ดีมไม่พูดให้เสียหายพูดให้มีศีลมีธรรมพูดให้มีเหตุมีผลอันบุคคลอื่นเขานำเอาคำพูดไปปฏิบัติแล้วก็ได้รับซึ่งความสุขมีประโยชน์อย่างนี้ เรียกเป็นวาจาที่ปกติกายวาจาเป็นปกติเรียกว่าศินเรียกว่ามานุษย์ปกตินี่เป็นเครื่องประดับของมนุษย์ที่สวยงามมากหากพวกเราท่านทั้งหลายหากกันตัง้งจิตตั้งใจรักษาศินไว้เป็นเครื่องประดับน,นั่นแหละจึงถือว่าเป็นเครื่องประดับของมนุษย์เรียกว่ามนุษย์จะทำทำของมนุษย์มนุษย์ตั้งอยู่ในธรรมอย่างนี้ จรงสมว่ามนุษย์มนุษย์เป็นผู้มีจิตสูงมีธรรมเป็นเครื่องประดับคนไม่โกรธเพราะสินระงับความโกรธเอาไว้นั้นก็ทําให้สวยสดงดงามผ่องใสน่าดูน่าชมสิมนคคลที่มีสินถน้านคนโกรธมันก็ไม่สวยไม่งามอันนี้สินเป็นเครื่องระงับความโกรธเอาไว้ มันจึงสวยสดงดงามดูเราก็จะเห็นได้ชัดเจนคนมีศีลน,นำความสุขมาให้แก่บคุคคลในทัศนาได้ดูตนเองก็มีความสุขเพราะไม่มีความเดือดร้อนวิปฏิสารให้อยู่ที่ไหนก็ดีนี่เียว่าศีลเป็นเครื่องหอมกว่าคันธศาสทั้งหลาย แม่คันตาศาตร์ทั้งหลายก็ดีดอกไม้ก็ดีที่ว่าหอมหอมอย่างนี้ก็ไม่หอมเท่าบุคคลที่มีศีลมีธรรมดอกไม้หอมก็หอมเพียงทวนลมทวนลมไม่ได้หอมไปตามลมลมพัดไปทางไหนก็หอมไปทางนั้นหอมทวนลมไม่ได้แต่ผู้มีศีลมีธรรมกิติศัพท์ชื่อเสียงว่าบุคคลนั้นดีมีศีลธรรมทั้งเหนือลมก็ได้ยินข่าว ่าบุคคลนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมทางใต้ลมก็ได้ยินข่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ดีมีศีลมีธรรมน่าคบน่าเข้าหาน่าศึกษาน่าเข้าใกล้น่าเข้าด้วยน่าเลี่ยมใสอย่างนี้แหละเรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงามจะเป็นหญิงเป็นชายก็ดีเป็นนักบวชก็ดียายซีบก็ดี บรนพัสิท์ทั้งหลายก็ดีหากเป็นผู้มีศินเป็นเครื่องประดับแล้วย่อมเป็นบุคคลปกติปกติตั้งอยู่ในสินนี่แหละงามในเบื้องต้นเป็นเครื่องประดับของมนุษย์เราทั้งหลายแบบน,นี้เมื่อมีงามในเบื้องต้นมีศีลาจารวัดเป็นเครื่องประดับตนเองให้สวยสดงดงามอย,างอย่างนี้แล้ว งามในถ้มกลางคืองามในสมาธิหากจิตใจของบุคคลไม่บกแบกไม่ฟุ้งซ่านไม่ลำคาญไม่มีความเดือดร้อนปฏิสารจิตเป็นสมาธิมั่นคงถ้าจิตของบุคคลมีสมาธิมั่นคงเป็นเครื่องประดับคนทุนนั้นย่อมมีสติความระลึกได้สัมปัสัญญะคมความรู้ตัว เป็นเครื่องประคับประคองทั้งกายและทั้งวาจาของตนเองทั้งจิตใจของตนเองด้วยจิตใจก็ไม่ฟุง้งซ่านไม่ลำคาญไม่แฉล,บเ,นน ون, ฉลบเป็นนู้นไม่แฉลบไปนี้ไม่เหื่อเหมืมเป็นนู้นไม่วิ่งเต้นไปนู้นไปน,นี่อยู่จิตมันเป็นสมาธิหนักแน่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวจิตมัน่นคงเมื่อเราจะเอาออกไปคิดเรื่องอื่นจึงไปคิดได้เราควบคุมให้อยู่เป็นสมาธิได้ อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานได้ตามปารถนาะจะให้ออกไปคิดก็ได้ให้อยู่กับอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวก็ได้เรียกว่าจิตเป็นสมาธิเมื่อจิตของคนเป็นสมาธิจะทำการงานอันใดจดจอด่ออยู่ในงานนั้นมุ่งหน้าทำงานนั้นให้สำเร็จได้จะเป็นเรียนหนังสือก็ดีดูหนังสือหนังสือก็ดีดเ,ดเขียนหนังสือก็ดีอย่างนี้ จะคิดจะอ่านอันใดเมื่จิตเป็นสมาธิก็ยอมรู้จักสิ่งนั้นพราจิตใจจดจอ่อมุ่งอยู่หากจิตใจของคนเป็นสมาธิจะพูดจาปาาใยก็ดีทําอะไรก็ดีเป็นเครื่องจดจอ่อมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งนั้นก็ยอมรู้ในสิ่งนั้นจริงขอเข้าใจได้แต่เราดูทั้งล่างกายของบุคคลที่มีสมาธินั่งอยู่สง่าผ่าเผยนั่งอยู่เป็นหลักเป็นแหลง่ง อย่างนี้คนมีสมาธิเป็นคนที่สงบนั่งอยู่ด้วยความสงบเสงี่ยมไม่วอกแวบกบอย่างนี้่างกายก็ดีทางจิตใจมันหนักแน่นมันมั่นคงอย่างนี้แหละใช้งานได้ประโยชน์จะทําจิตการงานอันไดมันจดจ่อกับงานนั้นทําให้งานนั้นเป็นผลสําเร็จได้ตามปรารถนาของบุคคลนี่จิตที่มันเป็นสมาธิ จิตไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความทุกข์ไม่มีความกวนกระวนไม่ทําให้ร่างกายกระสับกระส่ายด้วยทั้งวาจาพูดจาปาัาไม่ลุกลนไม่พูดพลามเพ้อเพราะอะไรเพราะจิตมันมีสมาธิเลือกพูดเลือกกระทําจิตการงานก็ดีการพูดจาปราัาก็อยู่ในขอบเขตท,ที่มีสติควบคุมเพราะเรามีสมาธิ ไม่พูดพุ่มเพื่อพูดถ้ามีสาระประ,ประโยชน์สิ่งที่ไม่ควรพูดก็ไม่พูดสิ่งที่ควรพูดที่จะเป็นประโยชน์จึงพูดเพราะอะไรเพราะสอนแสดงมาจากจิตเป็นสมาธิเขารู้จักดีและจักชั่วและควบคุมคำพูดได้นี่สมาธิคนมีสมาธิเป็นเครื่องประดับในท่ามกลางของมนุษย์ยิ่งสงบสง,งียมยิ่งมีมันะยาท นี่นั่งอยู่ที่ไหนองค์อาจสงาา่าผ่าเผยนี่ในจิตเป็นสมาธิจิตก็มีความสุขแต่จิตไม่เป็นสมาธิจิตฟุ้งซ่านลำคลืนก็มีความทุกข์แสดงออกให้เห็นเหตุฉะนั้นเมื่อจิตของคนเป็นสมาธิมั่นคงย่อมมีความสุขเกิดขึ้นก่บุคคลน,นั้นทำจิตทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อันนี้แหละเป็นเครื่องประดับอันสวยสดงดงามของมนุษย์ในข้อที่สามยว่าง,งามในที่สุดขันว่าง,งามในที่สุดของมนุษย์นี้งามด้วยปัญญาเป็นบุคคลที่มีปัญญาปัญญานี่เป็นแสงสว่างหรือเหมือนไฟฉายก็ได้ นแสงสว่างสวัยจึงได้วางภาสิตธิ์ไปว่านถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีภาสิตนี้เป็นเครื่องรับรองบุคคลที่มีปัญญาเป็นนักปราดราชบัณฑิตหากบุคคลที่ขาดปัญญาแล้วก็ยังทำอะไรคิดอะไรยังผิดพลาด ยังไม่เข้าใจในสิ่งนั้นว่าถูกหรือผิดอย่างไรเป็นของที่เสียหายมากถ้าขาดปัญญาดฉะนั้นคนมีปัญญาคนทั้งหลายทั้งโลกที่เกิดขึ้นมานี้ยกย่องว่าบุคคลที่มีปัญญาเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตที่เฉลียวฉลาดทำอะไรไม่ผิดไม่พาดก็เพราะมีปัญญาว่าสิ่งนี้เมื่อกระทําลงไปแล้ว เมื่อมีเหตุกับการกระทำลงไปผลของการทำนี้จะได้ตอบสนองมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้นี่บุคคลที่มีปัญญายอมรู้รู้จักรู้จักเหตุจากผลหากกระทำในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำหากบุคคลกระทำลงไปผลของเมื่อมีเหตุไม่ดีผลก็ย่อมไม่ดีมีความทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นนี้ คนที่มีปัญญาย่อมรู้ในสิ่งอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนมีปัญญาเหมือนกับจะคบคนก็ดีคบเพื่อนคบฝูงก็ดีว่าคบคนพาลคนทำความชั่วพาลก็ย่อมพาไปทำผิดทำเสียหายทำให้มีผลสะท้อนมามีความทุกข์ทั้งตนเองเมือ่อตนเองเข้าไปไกล คนผ่านนี่คนที่มีปัญญาเขายอมรู้อย่างนั้นเขาก็ไม่เข้าไปคบหาสมาคมกับคนผ่านก็เว้นจากคนผ่านเสียหาคบแต่บัณฑิตหาทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เหตุการกระทาสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์เขาก็เรียกทําในสิ่งนั้นคนที่มีปัญญาคนที่เป็นมีปัญญาก็เหมือนบุคคลที่จะไปเก็บคนไม้ก็ดีลูกไม้ก็ดีอย่างนี้ ดูกไม้ที่ไม่สวยไม่งามและมันเนา่ามันมีแมลงทำให้เน่าอย่างนี้เขาก็ย่อมทิ้งเขาจะต้องเลือกเอาตั้งแต่ผลไม้ที่มันดีมันบริสุทธิ์ไม่เนา่ามาซื้อมาขายก็ดีมาอยู่มากินมาทานนั้นก็ดีจำเรียเกเอาตั้งแต่ผลไม้ที่ที่ดีๆทั้ทงนั้นเหตุเะนนั้นแหละ การที่บุคคลที่มีปัญญานี้เป็นของที่ชาวโลกทั้งหลายในบุคคลทั้งหลายยอมยกย่องม,มาบุคคลที่มีปัญญาทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยมีเหตุมีผลหวังเพื่อประโยชน์และมีความสุขจึงทำในสิ่งนั้นีย่ยปัญญาประกอบการงานทั้งโลกก็ดีก็เป็นผลเป็นประโยชน์นำความสุขมาให้แก่โลก ใช้ให้ถูกทางผู้รู้จับปัญญาทางธรรมะจะรู้ในสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ตั้งอยู่สิ่งนี้เสื่อมสลายไปอย่างไรอันนี้เป็นปัญญาทางธรรมะที่จะรู้ว่าเหตุเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้มาตั้งอยู่และสิ่งนี้เสื่อมสลายไปตามสภาพดูทางการ สมมติพูดจาปาศัยของคนก็ดีอย่างนี้รู้ถึงสถานสภาพรูปร่างกายของคนก็ดีสิ่งที่มีวิญญาณและสิ่งที่ไม่มีวิญญาณนั้นก็ดียอมรู้ในสิ่งนั้นเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสัมปัสสัญญะรู้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้าจิตเข้าใจในสิ่งทั้งหลาย เรียกว่าสังขารทั้งภายในและภายนอกมาเข้าจิตเข้าใจเรียนรู้ดูให้เข้าใจให้เห็นชัดชิ้นแจ้งเห็นคนทําผิดทําถูกก็ดีรู้รู้เข้าใจในสิ่งนั้นผลแต่และสิ่งละอย่างย่ำต่างๆกันสิ่งที่ไม่ควรทําก็แนะนําคนอื่นไม่ให้ควรไม่ให้ทาในกระทําในสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ควรทําที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์ ก็แนะนำสั่งสอนคนอื่นให้กระทำให้เป็นผลเป็นประโยชน์ทั้งตนและบุคคลอื่นที่จะได้รับผลคือความสุขมาสู่ตนเองและบุคคลอื่นอย่างนั้นก็สอนให้บุคคลอื่นทำประโยชน์ในสิ่งนั้นตามสติกำลังที่จะทำได้แต่ตนเองเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้จักเหตุจักผลรู้จักต้นจักปลายอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีปัญญา เพ่ฉะนั้นเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรายอมสัเนรเสริญบุคคลที่มีสติปัญญาเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนที่รักษาตนเองได้เป็นคนที่มีชัยชนะจิตของตนเองชนะตนเองไม่ใช่ชนะคนอื่นแต่บุคคลมีความชนะซึ่งตนเองชนะใจของตนเอง แล้วไม่ล่วงเกินในบาปทั้งหลายไม่ล่วงเกินในศินทั้งหลายจิตใ,ใจเป็นผู้มีสมาธิมั่นคงเป็นผู้มีปัญญาอยู่อย่างนี้แหละเรียวกว่าเป็นคนชนะตนเองไม่ให้ตนเองกระทำบาปขมชั่วอันใดก็ด้วยปัญญาที่เห็นชอบเห็นจริงว่าสิ่งที่ทำบาป เป็นสิ่งที่จะนำทุกขมาให้เป็นของที่ไม่ควรกระทำนี่มันจะนำทุกมาติดตามตนเองในภายหลังก็มารู้ชัดในสิ่งนั้นเรียกว่ารู้บุญรู้บาปการทำคุณงามความดีทำบุญทำกุศลฝึกฝนอบรมตนเองให้ตั้งอยู่ในศินในขอบเขตของศินตั้งอยู่ในสมาธิเป็นจิตใจหนักแน่นมั่นคงไม่บอกแวกจิตใจอยู่เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว หนักแน่นเรมตนเองศึกษาทินิดพิจารณาให้ปัญญาเกิดขึ้นหารู้ในสิ่งต่างๆสมมุติทั้งหลายถ้าสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกตกสมมุติขึ้นมาแล้วก็มาเข้าใจตั้งแต่ต้นของมันหรือทำกลางของ,ของสิ่งเหล่านั้นและสุดท้ายในสิ่งเหล่านั้นแตกสลายไปอยู่ที่ไหนปัญญารอบรู้ตัว อยู่ตลอดมองซ้ายมองขวามองไปทางใดก็ดีรู้ในสิ่งสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ารู้ทั้งสังขารทั้งภายในและภายนอกในสมุติทั้งหลายนเข้าจิตเข้าใจก็ไม่หลงในสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญานำพาให้มีความสุขความเจริญจะเป็นปัญญาทางโลกก็ตามปัญญาทางธรรมก็ตาม อย่างนี้ปัญญาทั้งโลกก็สร้างโลกสร้างวัตถุให้เจริญรุงเรียงเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆเรียกปัญญาทั้งโลกส่วนปัญญาทางธรรมสินสมาธิปัญญานี้เป็นของที่ลึกซึ้งละ,ละเอียดสุข,ขุมเป็นปัญญาที่แท้จริงที่นำให้บุคคลมีความสุขอยู่ตลอดเหตุฉะนั้นบุคคลที่มีเครื่องประดับอย่างนี้แหละ เรียกว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงามมากมนุษย์ของคนเราทั้งหลายในเบื้องต้นอาทิกัลยานังงามในศีลมีศีลอาจารวัตมีศีลมีธรรมมาแชก่กัลยานังงามในท่ามกลางงามในสมาธิจิตห,หนักแน่นมั่นคงตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวปริโยสานกัลยานังงามในมั่นปลาย คืองามในปัญญาเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบเห็นชัดเห็นแจ้งเห็นจริงในสังขารทั้งภายในและภายนอกทำให้คนลหลงไหลอยู่นั้นปัญญาในบัรนปลายนี่ก็มาเข้าใจมารู้แจ้งมารู้ชัดในสิ่งทั้งหลายทั้งรูปกายของคนก็ดีแล้วของปรุงแต่งขึ้นมานั่นก็ดีรูป เข้าจิตเข้าใจแจ่มแจ้งเก็นสภาวะตั้งอยู่เฉพาะกับโลกอยู่อย่างนี้ถ้าหากบุคคลมีความรู้อยู่เข้าใจอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะความรู้นี่แหละเป็นของที่นำคนสุขมาให้เพราะไม่หลงไม่หลงไหลไปจิตใจก็ไม่หลงไหลไปด้วยเพราะมีปัญญาจิตใจก็มีความรู้อยู่ตั้งอยู่โดยเฉพาะหน้า ันก็จะมีความสุขเท่านั้นเองให้เป็นเครื่องประดับที่สวยสดงดงามมากอันนี้แหละมนุษย์คนเราจะสวยสดงดงามจริงๆก็มาอาศัยเรามีทั้งสามอย่างนี่แหละเป็นเครื่องประดับมนุษย์มนุษย์ก็จะสวยสดงดงามตามปาฏิหาริย์ของตนเองไมใ่ใจงามรูปร่างกายเฉยเฉยงามของภายนอก อันนี้งามภายในเราก็จะเห็นได้ว่าบุคคลที่ใจหิดใจเยือกเย็นยืนอยู่ก็ดีเดินไปก็ดีมีมันละยาตีบร้่อยนั่งลงก็ดีนั่งอยู่สง,ง่าพาเผยองอาจกล้าหาันหน้าตาชื่นบานหน้ายิ้มแย้ม,ยมแจ่มใสไม่นั่งโศกเศร้าโศกาอดุลอะไรหน้าตาเฉ้มชื่นเบิกบานอยู่สูดจาปลาใสหน้ายิ้มแย้ม แข่มใส่นั่งอยู่นี่จิตใจของบุคคลนั้นมีความเยือกเย็นอยู่ตลอดในนั่งอยู่ก็ดีนอนก็ดีหน้าชฉ้มชื่นเบิกบานอยู่เพราะตั้งอยู่ในความรู้เป็นผู้มีปัญญารักษาตนอย่างนี้แหละเหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายที่เป็นขลุหัดในบรรพชิตก็ดีนั่งอยู่ในนนสถานที่นี้ให้พากันตั้งจิตตั้งใจหาเครื่องประดับเอาไว้ เพื่อจะต้องการให้สวยสดงดงา,นงามนี่เรียกว่าเครื่องประดับทางธรรมะเรียกว่าเป็นคนมีศีลาจารวัตมีศินมีธรรมนำความสุขมาให้แก่บุคคลแม้จะเป็นคลหัหั์ก็ดีเป็นบรรพชิตก็ดีย่อมมีความสุขไหะย่อมอยู่มีความสุขความสบายจะไปอยู่แห่งหนุนตำบลใดประเทศใดเมืองใดก็ดีหากบุคคลมีศินมีธรรมแล้ว อิตติศัพท์เสื่อเสียงดังทวนกระแสลมโอ้บุคคลนั้นแต่พึติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหน้าคบหาสมาคมนี่ซื่อเสียงของผู้ปฏิบัติดีไต่ลมก็ดีทางใต้ก็ดีเขาก็ยิ้มื่อเสียงบุคคลนั้นเป็นผู้ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรมหน้าคบหาสมาคมนี่เป็นขลุ่หัดก็ดี แม่เป็นบนรรพชิตก็น่าเข้าไปคบหาสมาคมไปกราบไปไหว้ไปสักการะบูชาอืกับท่านเหล่านั้นผู้ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรมอันงามแล้วดูแล้วสวยสดงดงามแม่จะเท่าจะแก่ปันใดเพียงใดก็าตามร่างกายของท่านภายนอกแต่ท่านมีธรรมอันงามตั้งอยู่ที่ใจของท่านได้มีศีลาจารวัดเป็นเครื่องประดับท่านอยู่ จึงว่างามทั้งสามอย่างนี่เนี่ยเป็นงามเลศงามน่าดูน่าชมไม่เบื่อนี่แหละเป็นเครื่องประดับมันสวยสดค้นงามเหตุฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายทั้งคารือหัดในบรรพชิตเราควรมาพินิพิจารณาหาเครื่องประดับตนเองให้สวยสดก้นงามจึงจะสมว่าเป็นมนุษย์ธรรมมนุษย์ชื่อว่าจิตสูง ให้มันสูงกว่าสัตว์ทั้งหลายให้มีเครื่องประดับที่สวยสดงดงามอย่างนังได้อธิบายมานี้เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติหัดตนเองไ้ตามความสามารถที่จะทําได้ก็จะทําให้ตนเองมีความสุขความสบายนังได้อธิบายมาก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติการเทศนาเพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี